สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำเกษตรกรทำเกษตรทุนน้อยครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาดูคอกไก่ของผมครับ ที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ ในช่องนี้ครับ เพื่อนๆ ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาดูนะครับว่า เพื่อนๆ ที่กำลังจะเลี้ยงไก่ไข่หรือกำลังที่จะตัดสินใจนะครับ ในการลงทุนเลี้ยงไก่นะครับ ของผมนี่ครับ โรงเรือนก็ทำใหม่นะครับ แล้วก็ลงไก่ไปช่วงนั้นก็ 120 ตัวครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้ก็ผมตัดสินใจนะครับ ขายไก่ออกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ว่าเลี้ยงไปได้ประมาณ 7 เดือนครับเพื่อนๆ ครับ ก็ต้องตัดสินใจขายไก่ตุ้มครับ เพราะว่าในเรื่องของราคาอาหารนะครับ มีราคาที่สูงนะครับ ต้นทุนในการเลี้ยงนั้นไม่คุ้มนะครับ ทั้งๆ ที่เรานะครับเลี้ยงไว้เพื่อกิน ไว้เพื่อจำหน่ายในครัวเรือนแล้วนะครับ ก็ไม่คุ้มนะครับ พอเราเลี้ยงนะครับ ผมนี่ครับเลี้ยงแบบอารมณ์ดีด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เคยกันอวนนะครับ ให้ไก่เดินเล่นนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ มันมีปัจจัย มันมีหลายเรื่องที่ทำให้ไก่ไม่ไข่นะครับ พอไก่ไข่แล้วนะครับ ไข่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ได้ขนาดที่ใหญ่ เราก็ได้ขายในราคาต่ำนะครับ ไก่มีปัจจัยในเรื่องของความร้อนอากาศนะครับ เมื่อเราเลี้ยงแบบนี้นะครับ เลี้ยงปล่อยพื้นไม่ได้ใส่กรงทับนะครับ ตีนไก่เปียก ตีนไก่ไม่แห้ง ไก่นอน ยุงกัดนะครับ ก็ทำให้ไก่ไข่น้อย ไก่มีความเครียดนะครับ อากาศร้อนไก่ก็ไม่ไข่ครับ อาหารกินทุกวันนะครับ อาหารกินทุกวันเลยนะครับ อาหารก็สอบ 500 กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆ ครับ ก็มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มครับ ที่เราลงทุนนะครับ เพราะมันไม่คุ้มกับเราลงทุนนี่ครับ เราลงทุนไปแล้วมันก็หลายบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมทำคลิปนี้ก็อยากจะเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆ ที่กำลังจะลงทุนในการเลี้ยงไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยง ของผมเนี่ยเลี้ยง 100 กว่าตัว 120 ตัวนะครับ ไม่มาก แต่เพื่อนๆ ที่ถ้าจะคิดจะลงนะครับ สัก 10 ตัว 5 ตัว 20 ตัวไว้กินไก่ ก็ลองดูได้ครับ แต่ถ้าเหมือนเพื่อนๆ จะลงเป็นอาชีพเสริม อาชีพหลักนี่ครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆ ดูคลิปเนี้ยครับ เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะครับ ว่าเราเห็นคนอื่นเลี้ยงนะครับ เก็บไก่ลง TikTok ลงช่อง YouTube อะไรแล้วมันแลน่าจะไปได้ แต่ความเป็นจริงเนี่ยครับเพื่อนๆ ครับ มันไปโดยยากมากครับ ยิ่งช่วงปิดเทอมราคาไก่มันก็ลง ยิ่งช่วงหน้าร้อนไก่มันก็ไม่ไข่ พอหน้าฝนนะครับ ไก่มันก็เครียด ก็ไม่ไข่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสความเสี่ยงมันอยู่ที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยครับ ผมนี่เลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็หาหยวกมากวานนะครับ แต่ละวันนี่กวานเป็น 10 กิโลครับ ผสมกับรำบ้าง ผสมกับข้าวโพดบ้างนะครับ ก็ยังไม่ได้ผลผลิตตามที่ต้องการนะครับ เลี้ยงไก่ 120 ตัวนะครับ ก็ให้ตายก็ประมาณเหลือประมาณ 100 ตัวนะครับ ไข่วันหนึ่ง50 ฟอง 60 ฟองพี่น้องครับเพื่อนๆครับก็ลำบากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นคนอื่นก็ทำนะครับไอ้กินแน่แดงไอ้กินอะไรนะครับควานอยู่ควานได้เราเล่ว่าไม่เหนื่อยครับแต่พอเราทำกับจริงเนี่ยมันไม่คุ้มครับที่เพื่อนต้องลงทุนลงแรงนะครับพอได้วันร่องแป้งไม่ได้บางได้วันแป้งเรื่อๆได้วัน ร่องแป้งครึ่งบางมันก็ไม่คุ้มกับการกับเพื่อนๆครับเพราะว่าอันนี้ครับหนึ่งตัวนะครับก็กินประมาณ1 ขีดเพื่อนๆคิดดูว่า100 ตัวก็ประมาณ10 กิโลครับสอบหนึ่ง500นะครับตาม10 กิโลก็ได้ตามวันนะครับมัน พอใกล้มาแล้วจะเรียกกันมันไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ คว้าเพื่อนๆนะครับที่ กำลังจะคิดลงทุนทำโรงเรือนหรือทำ ลงทุนมากๆครับอยากจะให้ศึกษาข้อมูล ให้รอบด้านนะครับเอาข้อมูลของผมไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจนะครับว่าถ้าเลี้ยงแล้ว ไปรอดไหมแต่ถ้ามันเปื่อนเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนสัก10 ตัว นั่นได้ครับไว้กินเศษข้าวได้ที่เราเลือกจากการ นู่นแล้วได้ครับปะนั้นแต่ถ้าเหมือนเปื่อนนี่เลี้ยงเป็นร้อยขึ้นเลยนี่ครับ แน่นอนเลยครับว่าเปื่อนต้อง เพื่อใจนะครับ อย่างน้อยๆเลยลงมาปั๊บนะครับลงไก่เจ้านะครับ2 เดือนกว่าจะไก่นะเปื่อนต้องแบกรับการเยอะมากครับ แบกรับการเยอะมากแล้วก็ยัง กายานะครับกายากาวิตามินนะครับยิ่งถ้าว่าของผมนี่ก็มีกาไฟเพิ่มมานะครับผมต้องเปิดพัดลม เพื่อนๆคิดดูว่าขี้ไก่นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงไปแล้วนะครับ ไม่ได้โกยไก่มันก็เหยียบนะครับเวลาเก็บไก่นะครับเหมือนกับไป ตีนทุกปลกไปเหยียบไก่ก็ทำให้ไก่ติดขี้ไก่นะครับเราต้องมานั่งเจ็ดมานั่งล้างหลามันต้องเสียเวลาไปหลาวนะครับพอถ้าเลี้ยงกงตับนะครับไก่มันก็เกลียดบางคนว่าไก่เกลียดไก่ เลี้ยงกงตับไก่เกลียดแต่ไก่ดีก็จริงครับแต่ว่า มันก็ออก ปริมาณไม่เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงครับยิ่งช่วงนี้แล้วราคาที่เป็น ผลผลิตจากเกษตรกรตกต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ เนื้อวัวนี่ครับเปื่อนๆครับตกต่ำครับวัวก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเรามีความเสี่ยงแบบนี้ครับมันลำบาก เปื่อนๆต้องคิดด้วยดีนะครับคนไหนที่จะเลี้ยง นะครับ ขี้มันก็ได้ใกล้ครับถูกต้องกับขี้ไก่ได้ใกล้แต่อย่าลืมว่าเราก็ต้องถือแกลบมานะครับถือแกลบพอไปใกล้ขี้ ถ้าเราเลี้ยงไม่หมามันก็ได้ไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจากหน้าไปถึงหลังครับมันไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ อยากทำคลิปเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจว่าใครที่จะเลี้ยงไก่เนี่ยครับว่าการเราเลี้ยงตัก100 ตัวไม่ต้องหาตลาดครับเพราะว่าคุณตามบ้านเรานี่ก็มาช่วยอุดหนุนอยู่แล้วครับไม่พอโดยไม่พอขายได้ทำครับแต่ว่าไก่นี่มันออกไก่ไม่เยอะ นะครับพอออกไก่ไม่เยอะเนี่ย บางทีไก่ไม่แดงเขาก็ไม่จบครับเนี่ยครับมันเป็นหลายเรื่องครับในการเลี้ยงไก่ นะครับเพราะฉะนั้นกว่าเปื่อนๆนะครับที่เห็น คลิปในติ๊ก ในคลิปในโลกออนไลน์ที่เขาทำแล้วสวยงามหรูหรานะครับ อยากจะให้เป็นวิทยาทานในการตัดสินใจนะครับ ลงทุนไปแล้ว หลักหมื่นหลักแสนเพราะว่าขายไก่ ออกไปแล้วขายตัวไปแล้วมันก็ไม่คุ้มในการอาหารนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆคิด ให้รอบคอบนะครับ เอาคลิปผมเอาแนวทางของผมไปเป็นแนวทางได้ครับ ผมอาจจะพูดไม่ถูก100%นะครับ แต่อาจจะ เอา ความคิดของผมที่ผมพูดเนี่ยครับไปประกอบการตัดสินใจสัก10%ก็ยังดีครับว่าเนี่ยครับเลี้ยงไปแล้วมันไม่คุ้มทุนนะครับซื้อกิน ตามบ้านหรือซื้อกินตามที่ว่าเขาเลี้ยงแบบอารมณ์ดีหรือว่าในตลาดก็ดีกว่านะครับสำหรับผมในความคิดของผมนะครับพอเดี๋ยวอาจจะดราม่าล่ะว่าผมไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับ ผมก็หางานหยวกอะไรให้กินแบบธรรมชาติแล้วก็เพื่อเซฟอาหารแล้วก็ไม่พอครับ ไม่พอได้ไม่มีกำไรด้วยซ้ำยานะครับ ไก่ตายบ้างวิตามินก็ให้กินนะครับ น้ำก็เปลี่ยนทุกวันนะครับ อยู่แบบสบายเลยครับก็ไม่ไกลนะครับกลางคืนยุงก็ไม่ไกล ไฟก็ให้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ก็ติดที่สามตุ่มก็ดับนะครับ ก็ไม่ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีหลายปัจจัยครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเลี้ยงนี่ ปัจจัยสำคัญเลยเพื่อนๆต้อง ความ ที่ให้ไก่มาตรฐานที่เขารองรับมาเป็นการเพาะจากพ่อพันธุ์ที่ว่า มีเชื้อไก่ที่แท้จริงไม่ใช่เอาไก่ไปควักหมุนเวียนอยู่ครับบางคนก็เอาไก่ที่เรามาใกล้เราเนี่ยครับ เอาไก่ไปควักหมุนเวียนหมุนเวียนมันก็ทำให้พันธุกรรมของไก่เนี่ย ก็อย่าว่ามันน้อยลง พอการให้ไก่ มันก็น้อยลงนะครับบางตัวนี่กว่าจะไก่3 เดือนเดี๋ยวมาเลี้ยง2 เดือนกว่านะครับต้องแบบเราอาหารรอบอร่อยเนี่ยเป็น2 เดือนกว่าจะขึ้นตุ้นเปื่อนๆดูครับ พี่น้องเปื่อนๆต้องแบกรับในรอบ500 กว่าบาทเนี่ยอย่างน้อย2 เดือนพอหลังจาก2 เดือนไปแล้วมันก็จะย่อยออกครับแต่ไม่มันไม่ได้ใกล้ตั้งหมด100 ตัวเลยครับมันก็จะใกล้ ไปครึ่งหนึ่งโกนตัก20 โกง30 โกง ในระหว่างนั้นก็กินอาหารทุกวันครับ นะครับเพราะนั้น ไม่ก็ ไม่มีอะไรมาครับเอาคลิปไปเป็นแนวทางในการ ประกอบการตัดสินใจนะครับไม่ได้โจมตีหรือไม่ได้ ว่าได้เคยนะครับแต่อยากจะให้เพื่อนๆนี่ครับ คิดด้วยรอบคอบถ้าเลี้ยงสัก10 ตัวได้ครับ10 ตัว5 ตัวไหวกินไก่ได้ครับนั่นคือการเลี้ยงแบบพอเพียง ไม่ได้เป็นธุรกิจแต่ถ้าเมื่อเราเลี้ยงเป็นอาชีพเลยนะครับ แต่คนที่เขาทำเยอะๆเนี่ยผมไม่เตี้ยงนะครับที่เขาทำเป็นพันสองพันตัวนี่ผมไม่เตี้ยงเขานะครับแต่คนที่ว่า จะทำ100 ตัว200 ตัวนี่ครับให้คิดให้ดีนะครับแต่ถ้าคนที่เขาทำเป็นความใหญ่เนี่ยก็มีการจัดการที่ดีหรืออาจจะทำให้อื่นรวบรู้ไปด้วยก็อันนั้นผมไม่ก้าวล่วงนะครับเพราะบางทีผมอาจจะมีความรู้ไม่ถึงตรงนั้นนี่ผมพูดในความรู้ดีว่าที่ผมมีก็ประมาณ100 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝาก ให้คิดนะครับคนที่กำลังจะ เลี้ยงนะครับ เลี้ยงได้ครับไม่ผิดครับแต่ว่าอยากจะลองเลี้ยงก็เอา ความคิดของผมไปลองไปเป็นแนวทางเลยสัก 10% พอครับไม่ต้องเคลียร์ทั้งหมดเดี๋ยวก็จะได้รู้เองนะครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับนี่ครับอันนี้ไม่ใช่ขี้ไก่นะครับเป็นนี่เป็นขี้วัวกันขี้ไก่กัน กับขี้ไก่หลังจากเลิกเลี้ยงก็เก็บไว้ใส่ ทุเรียนครับ ไอ้นู่นแต่ว่าขี้วัวนี่โกยขายครับ นี่ครับนี่คือ ราคาถูกเหมือนกันครับตัวนี้ครับ วัว นะครับ จากที่เคยขายได้ตัว20,000 กว่าบาทเกือบ20,000เหลือนะครับก็นี่ก็ประมาณเหลือไม่เท่าใดเลยครับ หนักเลยครับตัวปีนี้ครับเรื่องของในเรื่องของราคาเนื้อวัวนะครับ หมูก็เหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ